เจ๊ชอบครึ่งหลังมากกว่าครึ่งแรกอะ่ะ คือครึ่งหลังเนี่ยมันไม่ได้เน้นขายฉาก action ค่ะ แต่ว่ามันเน้นไปที่แผนการปล้นค่ะ การหักเหลี่ยมเฉือนคมที่ดูสนุกแล้วก็มีชั้นเชิงค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ขวัญช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะเปลี่ยนโทนมารีวิวซีรีส์กันบ้างนะคะ กับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Money Heist Season ห้า Volume ทู ทรชนคนปล้นโลก
Tokio muerto.
Aquellos a los que has fallado.
Con este atraco. Y eso es lo
Lo prometiste y lo harás.
หลังจากผ่านครึ่งแรกของซีซั่นนี้ไปนะคะกับการสูญเสียกำลังที่สำคัญอย่างโตเกียวค่ะ เจก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าครึ่งหลังเนี่ยเนื้อเรื่องจะไปในทิศทางไหนนะคะ มันยังรู้สึกเสียดายตัวละครอย่างโตเกียวค่ะ ที่ถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะ แล้วก็เป็นตัวที่เชื่อมเรื่องราวต่างๆ ที่สำคัญ ใครจะมาบรรยายเหตุการณ์ในขณะเดินเรื่องนะคะ สิ่งที่เจจะพูดต่อไปนี้นะคะก็คือความรู้สึกหลังจากที่ดูซีรีส์เรื่องนี้จบค่ะ ต่อไปนี้นะคะอาจจะมีเนื้อหาสปอยอยู่บ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำว่า pause ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูต่อค่ะ คลิปนี้นะคะเจ๊ขออนุญาตแล้วกันนะ ที่จะเปลี่ยนการรีวิวนะคะ มาขยี้ทีละตอนเพื่ออรรถรสของซีรีส์นะคะ เริ่มกันที่ตอนแรกเลยค่ะ ตอนที่ หก ค่ะ หนทางเล็ดลอดค่ะ หลังจากการสูญเสียครั้งสำคัญนั่นคือโตเกียวนะคะ ถือว่าเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของคนในทีมรวมไปถึงตัว professor ด้วยค่ะ หัวหน้าทีมปล้นในครั้งนี้ที่สติแตกค่ะ ถือว่าการถ่ายทอดอารมณ์ความเสียใจนะคะทำออกมาได้ดีอ่ะ จนเจ๊เนี่ยก็รู้สึกน้ำตาซึมเหมือนกันนะ และที่แปลกใจนะคะ ไปมากๆเลยนะคะ นั่นคือซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ยังใช้โตเกียวค่ะ เป็นผู้เล่าเรื่องเหมือนเดิมนะ แอบร้อนเหมือนกันนะว่าคนตายเนี่ยก็สามารถบรรยายได้ค่ะในตอนนี้ค่ะเราจะได้เห็นฉากการไล่ล่ากันระหว่างเซียร่าและ Professor อ่ะที่ทำเอาลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ พร้อมกับ flashback เนี่ยค่ะที่เล่าย้อนไปในอดีตของเบอร์ลินเหมือนเดิมค่ะ ถือว่าเนื้อเรื่องในช่วงนี้นะคะยังไม่ได้ดำเนินไปไหนมากค่ะ ตอนที่เจ็ดค่ะ สิ่งที่วาดหวังไว้นะคะเพิ่มความลุ้นคูณสองที่กดดันเราชิบเป่งเลยอ่ะกับแผนการปล้นทองค่ะที่ดำเนินมาถึงขั้นตอนสุดท้าย เล่นเอาเจ๊เนี่ยลุ้นแล้วลุ้นอีกนะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เจ๊ชอบมากๆจังหวะนี้นะ คือการตัดต่อเรื่องราว flashback ของปาเลโมและเบอร์ลินค่ะ ผู้คิดค้นแผนปล้นครั้งนี้นะคะมันทำให้เราเข้าใจนะคะในความพยายามของตัวละครสองตัวนี้ค่ะ ที่มีความผูกพันกันอยู่ ในส่วนของฝั่ง Professor นะคะก็แอบมีฉากเคลียร์ใจกับเซียร่าค่ะ ตัวละครที่มีความขัดแย้งกันมาตลอดตั้งแต่ครึ่งแรกนะคะกลับถูกผ่อนปลนผ่านบทสนทนาที่ราบเรียบแต่มีความหมายที่ดีนะ และที่สำคัญนะคะ Professor ก็กลับมาคุมเกมปล้นครั้งนี้แบบเต็มตัวอีกครั้งค่ะ ตอนที่ แปด ค่ะ ทฤษฎีแห่งความสง่างามค่ะ เปิดมากับฉากย้อนอดีตของเบอร์ลินที่แสนจะเจ็บปวดนะคะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะทำให้เราหายงงอยู่พอสมควรค่ะ กับการเล่าย้อนไปในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง ถึงตอนที่ ห้า นะคะ เกี่ยวกับตัวลูกชายเบอร์ลิน แล้วก็ภรรยาของเบอร์ลินค่ะ ซีนนะคะ ที่เจชอบมากๆนั่นก็คือฉากที่เบอร์ลินพูดคุยกับลูกชายค่ะ คือมันจี๊ดโคตรๆเลยนะคะ คือง่ายๆเลยนะ ลูกกับพ่อเนี่ยชอบผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ โห เจ๊ถือว่ามันเป็นเรื่องที่รับกันไม่ค่อยได้นะคะ ยิ่งฉากที่ทำลายข้าวของนะคะ ที่มีการดึงจังหวะภาพ slow ของข้าวของที่แตกกระจายนะคะ บวกกับดนตรีประกอบค่ะ และการแสดงของตัวเบอร์ลิน ยิ่งช่วยเพิ่มให้ซีนเนี้ยมันออกมาดูดีและมีอารมณ์เร้าเราให้อินตามไปได้มากเลยค่ะ นอกจากเรื่องความรักของเบอร์ลินแล้วนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของความรักของเดนเวอร์และสต็อกโฮล์มค่ะ ที่เจ๊เนี่ยหูรู้สึกรำคาญอยู่บ้างนะ ในความโลเลของเดนเวอร์ค่ะ ที่โคตรจะอ่อนไหวง่าย และสิ่งที่ตึงจัดสำหรับตอนนี้นะคะ นั่นก็คือการโดนสับขาหลอกของ Professor ค่ะ ที่เจ๊เนี่ยแทบจะกรี๊ดแตกนะคะ โหมันมันมันพลิกมาขนาดนี้เลยเหรอแบบอยากจะอุทานว่าไอ้บ้าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าตอนนี้ค่ะไปสุดกับคำว่าเหวอแดกจริงๆค่ะ ตอนที่ เก้า ค่ะ บทสนทนาบนเตียงค่ะ ตอนนี้เจ๊ขอยกให้ Professor เนี่ยเป็น เอ็ม วี พี ของตอนนี้ไปเลยนะ กับการแสดงที่สมบทบาทค่ะ ของการเป็นผู้นำที่แท้จริง ฉีกกฎแบบเดิมๆนะคะ ผู้นำเนี่ยไม่ใช่แค่สั่งค่ะ แต่ต้องเอาใจลงไปเล่นด้วยค่ะ การดำเนินเรื่องในตอนนี้นะคะ จะมีความพลิกผันอยู่ตลอดเวลาค่ะ และสิ่งที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งของตอนนี้คือการขมวดปมต่างๆนะคะ ที่บีบคั้นคนดูอย่างเราให้เอาใจช่วยแบบสุดตัวค่ะ กับการบุกจับทีมปล้นค่ะ ที่บางทีเจก็มองว่ามันง่ายไปหน่อยไหมนะคะ มันดูไม่สมเหตุสมผลอยู่หลายจุดค่ะ บทของฝั่งทหารค่ะ ที่อยู่ในธนาคารนะคะ ก็ถูกกลบจนแทบจะหายไปเลยละค่ะและช่วงสุดท้ายของตอนนี้นะคะ คือสิ่งที่สวยงามที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ นั่นคือฉากโตเกียวกับ Professor ค่ะ ที่คำพูดของโตเกียวเนี่ย หูมันซึ้งกินใจนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันปลุกเร้าอารมณ์คนดูอย่างเรานะคะ ให้เอาใจช่วยตัว Professor มากขึ้นค่ะ ถือว่าดนตรีประกอบนะคะ บทพูด ฉากการตัดต่อนะคะ มันถูกจัดวางไว้ได้อย่างมี Impact มากๆเลยค่ะ ซึ่งเจว่ามันส่งมาถึงคนดูอย่างเราได้แบบเต็มที่ค่ะ ตอนที่ สิบ ค่ะ ชื่อตอนว่าธรรมเนียมของครอบครัวค่ะ ตอนนี้เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้จักกับตัว Professor มากขึ้นนะคะ มี flashback นะคะที่เต็มไปด้วย drama นะคะในวัยเด็กของ Professor นะคะที่มันช่วยสะท้อนให้เราเนี่ยเห็นเรื่องราวที่มันเป็นแผลใจของ Professor ค่ะถูกเล่ามาได้แบบเข้าใจง่ายและไม่ซับซ้อนค่ะ การปิดของซีรีส์เรื่องนี้นะคะถือว่าทำออกมาได้ไร้ที่ติค่ะถือว่าปิดได้แบบสวยงามและเคลียร์ทุกอย่างได้ชัดเจนสิ่งหนึ่งนะคะที่ถูกซ่อนไว้นะคะนั่นก็คือเรื่องราวของลูกชายเบอร์ลินค่ะที่เจ๊เนี่ยแอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะว่าเจ้าข้อความบนกระดาษเนี่ยที่เซียร่าส่งให้เนี่ยเขียนไว้ว่าอะไรนะคะไม่แน่นะเราอาจจะได้เห็นเรื่องราวการปล้นของลูกเบอร์ลิน ในเรื่องต่อไปก็ได้ค่ะสรุปเลยนะส่วนตัวเจนะเจชอบครึ่งหลังมากกว่าครึ่งแรกอะ่ะคือครึ่งหลังเนี่ยมันไม่ได้เน้นขายฉาก action ค่ะแต่ว่ามันเน้นไปที่แผนการปล้นค่ะการหักเหลี่ยมเฉือนคมที่ดูสนุกแล้วก็มีชั้นเชิงค่ะลุ้นระทึกน่าติดตามตลอดเวลา แล้วก็การพลิกผันของเรื่องเนี่ยฮะมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้ค่ะซึ่งมันคือความสนุกของการดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะซีรีส์เนี่ยเก่งเหลือเกินนะคะในการบิวอารมณ์คนดูค่ะที่สำคัญค่ะ flashback ที่ถูกใส่เข้ามาในช่วงนี้นะคะมันมีความเชื่อมโยงกับตัวเรื่องหลักค่ะอย่างชัดเจนผิดจากครึ่งแรกนะคะที่เราเนี่ยก็ต่างสงสัยในเรื่องราวการเล่าย้อนไปของเบอร์ลินนะคะว่าจะย้อนไปทำไมนะคะถือว่าซีรีส์ก็ได้เคลียร์ตรงนี้ได้ชัดเจนสำหรับคนดูค่ะตัวละครอย่างเซียร่าค่ะถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะการแสดงนะคะเล่นได้สูสีกับบท Professor เลยนะยิ่งฉากที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะเข้าฉากด้วยกันเนี่ยจะถือว่าเคมีทั้งคู่เนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็มันช่วยเพิ่มสีสันให้กับซีรีส์เรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยพูดข้อดีกันมาเยอะแล้วนะมันมีจุดที่เจแบบรำคาญและหงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะคะนั่นก็คือซีนของเดนเวอร์และสต็อกโฮล์มค่ะเจรู้สึกว่าตัวละครสองตัวเนี้ยมันมีความงี่เง่าอยู่พอสมควรเลยนะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยรู้สึกได้ทันทีเลยนะคะกับการง้องอนกันระหว่างสามีภรรยานะคะที่ทุกคนเนี่ยก็กำลังอยู่ในวินาทีที่หน้าสิ่วหน้าขวานนะนะแต่ไอ้ทั้งคู่เนี่ยมันก็ยังงอนกันนะคะซึ่งดูมันจะไม่ค่อยมีจุดเชื่อมโยงกับเรื่องราวเส้นเรื่องหลักเท่าไหร่นะคะมันแบบเหมือนออกมาเพื่ออะไรนะคะอันนี้เจก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะรู้สึกดูแล้วมันหงุดหงิดอะสำหรับ Money Heist นะคะ Volume ทู นะคะครึ่งหลังนะคะเจให้คะแนนไป เจให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ ถือว่าให้มากกว่าครึ่งแรก หนึ่ง คะแนนนะคะ ถือว่าเป็นการปิดฉากของซีรีส์เรื่องนี้ได้สง่างามค่ะ แผนปล้นที่โคตรซับซ้อนน่ะถูกถ่ายทอดออกมาได้สนุก ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ ท่ามกลางความรักและก็ความผูกพันนะคะ ที่เรามีให้กับตัวละครทุกตัวค่ะ มันทำให้เจรู้สึกใจหายเหมือนกันนะ ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจบแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะดูกันจบแล้วนะคะคอมเมนต์กันมาหน่อยนะเจ๊แอบอ่านคอมเมนต์อยากอ่านว่าทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยมาดูช่องเราฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะทั้งในทาง YouTube และ Facebook นะคะสำหรับ Facebook เนี่ยเราจะมีการรีวิวทั้งซีรีส์ทั้งหนังพูดคุยข่าวสารเกี่ยวกับหนังเยอะนะคะมีการโพสต์ทุกวันนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะแล้วไว้ว่างๆนะคะเจ๊จะมารีวิวกันอีกนะคะบ๊ายบายจ้า